Nintendo จะกลับมายิ่งใหญ่ในด้านภาพกราฟิก คำนี้หลายคนคงไม่อยากจะฝันหรืออยากจะคิดในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Nintendo Switch มันก็ทำให้เห็นแล้วนะครับ ว่าตัวเกมภาพกราฟิกที่ไม่ได้สูง แต่ระบบตัว gameplay และการออกแบบตัวละครที่ดีต่างหาก มันคือหัวใจของการเล่นเกม แต่ถ้าหาก 2 อย่างมันสามารถทำงานร่วมกันได้ล่ะครับ ระบบตัวเกมที่ดี บวกกับตัวภาพกราฟิกที่สวยงามเข้าไปอีก มันก็คงจะเป็นสิ่งที่ดี ใช่หรือไม่ ก่อนที่ทาง aconztv จะมาพูดเกี่ยวกับตัวประเด็นข่าวลือของ Nintendo Switch ตัวใหม่กันต่อนะครับ ก็ขอบอกกับเพื่อนๆที่เพิ่งรู้จักช่อง aconztv หรือเพิ่งมาพบเห็นในตัวคลิปนี้ ว่าตัวสังคมในช่องของ aconztv นั้น ต่างก็พูดถึงกันไปแล้วใน 2 คลิปก่อนหน้านั้น ในรอบช่วง 10 วันนี้นะครับ ที่ก็มีเพื่อนๆออกมาแสดงความคิดเห็นที่หลากหลาย ได้อย่างดุเดือดเผ็ดร้อน หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้รับชมก็ลองเข้าไปรับชมกันย้อนหลังดูได้นะครับ และในตัวคลิปนี้ก็มากันที่ข่าวลือกันต่อนะครับ ที่จะพูดถึงเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch 2 ผมขอใช้ชื่อแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ที่กำลังจะออกวางจำหน่ายในปีหน้า มันจะมาด้วยตัวขุมพลังของการประมวลผลที่เหนือชั้น ด้วยการทำงานร่วมกันกับของทาง NVIDIA ที่ไม่ต้องบอกชื่อนี้ใน
AI is transforming the world, and computer graphics is no exception.
ด้านวงการกราฟิก บวกกับตัวเทคโนโลยีที่มีอยู่อย่างมากมาย
5 years ago, we introduced DLSS, which revolutionized graphics with better speed and better image quality through artificial intelligence.
ของทาง NVIDIA หากได้มาสาน ต่อ กับการทำงาน ร่วมกันกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของทาง Nintendo ต่อไป การเล่นเกม
Since then, the AI model behind DLSS just keeps learning, with new capabilities such as frame generation,
แบบย้อนกลับ ไปยังตัว Nintendo Switch รุ่นปัจจุบัน กับตัวเครื่องรุ่นใหม่ที่จะออกมาในอนาคต
increasing rendering speed by up to 4x with excellent image quality.
ก็คงจะ ไม่ใช่ปัญหา และตัวเกมเก่าๆ ที่จะนำกลับมา
Today, neural rendering takes the next big step forward with DLSS 3.5.
เล่นบนตัว เครื่อง Nintendo Switch 2 ตัวใหม่นี้นะครับ ก็คงต้องบอกเพื่อนๆได้เลย
DLSS 3.5 improves ray tracing with a new AI model
ว่ามันจะยกระดับการเล่น ตัวเกมเหล่านั้น ที่ตัวภาพมัน ดูแล้วอาจจะไม่คมมาก
that is more accurate and more beautiful than traditional rendering methods.
frame rate อาจจะดูแกว่งแกว่ง หน่วงหน่วงที่อยู่ใน
Let me show you how it.
ระดับ 30 เฟรม
First, we need to understand how it improves the dynamic lighting.
ก็จะโดนยกให้ สูงขึ้นเป็นระดับ 60 เฟรม
You can see reflections can be much sharper using ray reconstruction,
ได้ อย่างไหลลื่น มันก็คงจะไม่ใช่ปัญหา เพราะถ้า หาก NVIDIA ได้มอบพลังการประมวลผลทางด้านฮาร์ดแวร์
even in movement. Creative applications have a wide variety of content, which is challenging for traditional denoisers because they need hand-tuning for each scene.
ที่เหนือกว่าตัว Tegra X1 บนสวิตช์ ตัวเดิม ไปเป็นตัว ชิปเซ็ตตัวรุ่นที่สูงขึ้น
As a result, you get suboptimal image quality in previews you may have seen in a creative app.
แต่ถ้ามันไม่ใช่ เพียงแค่ NVIDIA อย่าง เดียวล่ะครับแต่มัน เป็นตัวชิปเซ็ตที่ทาง NVIDIA ได้ร่วมมือพัฒนากับทาง MediaTek
With DLSS Ray Reconstruction, the AI recognizes all types of scenes,
บริษัทยักษ์ ใหญ่ในด้านชิป เซมิคอนดักเตอร์
so you can get much higher image quality when you're previewing a scene or committing to a final render.
จากประเทศไต้หวัน ที่ก็ประกาศ ความร่วมมือในการ พัฒนาชิปเซ็ตร่วมกันแล้วนะครับ แถมทาง MediaTek ก็
Altogether, DLSS gives you several AI-powered options to increase performance, enhance image quality,
เป็นซัพพลายเออร์บริษัทหลักที่ ผลิตสื่อบันทึกข้อมูลอย่างตัวตลับเกม ให้กับทาง
both.
Nintendo Switch ด้วยเช่นกัน
It's all possible thanks to the specialized Tensor Cores in every RTX GPU.
ซึ่งถ้าหากมันได้มี ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ออกมาที่ทาง NVIDIA ได้ร่วมมือกับ
Let's see how it all comes together.
MediaTek
Take the scene from Cyberpunk 2077 in R2 Overdrive mode.
ที่มีการออกแบบ มาให้ใช้กับ Nintendo Switch 2 ล่ะครับเหมือนดัง
It's beautiful, but it's not playable without AI to improve the experience.
ที่ Nintendo ต้องการเลย ที่ดูๆไปมันก็จะ คล้ายๆกับตัว
We start by enabling DLSS Super Resolution.
Z1 Extreme ของทาง AMD ที่เคยทำมาให้กับตัว
DLSS Super Resolution reconstructs 4K output in a much lower resolution input and provides a huge performance boost and great image quality.
ROG Ally ที่มีขุมพลังที่แรงจนหลาย คน ต้องอ้าปากค้างกันมา แล้วนะครับ แล้ว ถ้าหากมันจะเกิดขึ้น กับทาง NVIDIA
But we can do better.
พร้อมที่จะส่งมอบฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ชิ้นนี้ให้กับ Nintendo มันก็คงจะมีเซอร์ไพรส์ให้ได้เกิดขึ้นเช่นกัน เพราะตัวความคิดเดิมๆนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะมองไว้ว่าสเปคเครื่องของเครื่องเล่นเกมคอนโซลของปู่นินตัวใหม่ มันจะต้องมาด้วยตัวสเปคที่ตกยุคล้าสมัย เป็นที่ต้องมีสเปคตัวฮาร์ดแวร์ที่ทันสมัยมาก จนบางคนก็อาจจะตีตกไปในเรื่องนี้นะครับ เพราะยังไงมันก็คงจะมาเทียบกับ PlayStation 5 หรือ Xbox Series มันไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าวิธีการใช้ในการ upscale ของตัวภาพหรือตัว frame rate ด้วยตัวเทคนิค DLSS ของทาง NVIDIA นะครับ Deep Learning Super Sampling เจ้าตัวนี้แหละที่มันอาจจะช่วยให้ชิปเซ็ตปกติปกติ แต่ทาง Nintendo ได้บอกว่า ฉันมีตัวเทคนิคที่จะทำให้มันมีประสิทธิภาพในการทำงานได้ทัดเทียม เหมือนอย่างกับการเล่นตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ 7 Remake ที่มันมีตัวคุณภาพเท่ากับตัวเวอร์ชัน PlayStation 5 หรือการจะรันตัวเกม Matrix Awakens ที่ใช้เครื่องมือสร้างอย่างตัว Unreal Engine 5 ก็ได้เช่นกัน กับตัวข้อมูลหลุดในตัวงาน Gamescom ที่ประเทศเยอรมนีที่ผ่านมา ก็ได้แสดงให้กับเหล่าผู้พัฒนาได้เห็นกันแบบลับๆไปแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวทฤษฎีตัวนี้ หรือว่าจะเป็นการมโนก็ว่าได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมองแบบนั้น ถ้าหาก Nintendo เลือกที่จะให้ความสำคัญกับตัวฮาร์ดแวร์ ประกอบกับตัวเทคนิคพิเศษ ที่จะทำให้เครื่องเล่นเกมตัวต่อไปของพวกเขา มีการทำงานบนความละเอียดตัวภาพที่สูงขึ้น และรีดตัว frame rate ที่อยู่ในระดับ 60 เฟรม ด้วยชิปเซ็ตตัวประมวลผลที่ไม่ได้เป็นของเก่ามาก เลือกจะหันไปใช้สเปคที่สูงขึ้น และใหม่มากขึ้น มันก็คงถึงเวลาแล้วเช่นกัน เพราะถ้าเพื่อนๆลองมองตลาดเกมในปัจจุบันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆหันซ้ายหันขวาหรือจะมองตรง หรือจะหันหลังเลยก็ได้นะครับ ว่าในอนาคตอีกปี 2 ปีข้างหน้านี้ มันจะมีตัวเกมดีๆที่ออกมาให้เล่นกันอย่างมากมาย แต่ จุดบอดของ
Just look at it all.
Nintendo Switch ตัวปัจจุบันตัวนี้
It's so green.
มันคืออะไรล่ะครับ
Even after everything we've done to it,
นั่นก็คือตัวสเปค ของตัวเครื่องนั่นเอง
it's still going strong.
ที่บางเกมของทางค่ายผู้สร้าง ก็อยากจะนำเกมเหล่านั้น หยิบไปลงให้กับตัวเครื่อง Nintendo Switch จะแย่อยู่แล้ว แต่เมื่อหันมาดูประสิทธิภาพของตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้แล้ว มันก็ต้อง บอกว่า
What's Cloud been doing these past 5 years?
มันไปต่อได้ยากมาก จริงๆ
Where's he been?
อย่าง Genshin Impact ที่รอกันจนมาเหงือกแห้งแล้วนะครับ
And you're asking me this?
แล้วก็คงจะไม่ได้เล่นบนตัว เครื่อง Nintendo Switch
This is gonna sound crazy,
ตัวรุ่นปัจจุบันตัวนี้อย่าง แน่แท้แล้วนะครับ
as far as I know,
สาเหตุ หนึ่งมันก็น่าจะมาจากตัวเครื่องส
Cloud was never in Nibelheim 5 years ago.
เปคของ Nintendo Switch ที่อาจจะมีตัวประสิทธิภาพที่ไม่ได้สูงมาก หรือจะเป็นตัวเกมที่มีคุณภาพของตัวภาพที่สูง เหมือนอย่างตัว Hogwarts Legacy อีกอย่างมากมาย จนทำให้ตัวเกม Hogwarts Legacy ตัวนี้ของเวอร์ชัน Nintendo Switch ก็เรียกว่าโอ้โห ออกมาสู่ตลาดช้ากว่าเพื่อนเลยก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นการจะ port ตัวเกมที่มีตัวภาพกราฟิกที่มีคุณภาพสูง ให้กับเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch ในปัจจุบัน มันคงทำได้ในแง่ของทฤษฎี แต่ถ้าในแง่ของปฏิบัติล่ะครับ การนำตัวเกมเหล่านั้นมาเล่น มันก็คงจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ ใช่ไหมล่ะครับ และถ้าหาก Nintendo Switch 2 มันสามารถเล่นเกมอย่าง Final Fantasy ภาคที่ 7 Remake ที่เทียบเท่ากับตัวเวอร์ชั่นของ PlayStation 5 ได้แล้วแล้วก็ เกมในอดีตที่ไม่มีโอกาสจะเล่นบนตัวเครื่อง Nintendo Switch มันก็จะเตรียมยกขบวนแห่มาเติมเต็มให้กับ Nintendo Switch 2 อีกอย่างมากมาย รวมถึงตัวเกมปัจจุบันก็จะสามารถย้าย port ลงมาเล่นกับบนตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 ตัวใหม่นี้ได้ด้วย และจะไม่มีเพียงแค่ PlayStation 5 และ Xbox Series หรือ PC เพียงเท่านั้นที่จะเล่นตัวเกมเหล่านั้นได้ แต่ Nintendo Switch 2 ก็จะอยู่ในขบวนรถไฟตัวนี้ไปด้วย ก็ต้องรอดูกันนะครับ ว่า Nintendo จะตอกย้ำวงการเกมคอนโซล และทิ้งห่างคู่แข่งในตลาดนี้ ว่าพวกเขาคือเบอร์หนึ่งในยุคหน้ากับ Nintendo Switch 2 ได้ไหม ก็ต้องรอดูกันนะครับ และนี่ก็เป็นตัวข้อมูลที่ aconztv ได้นำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ส่วนใครที่จะยังยืนกรานเหมือนเดิม ว่าไม่มีทางกับการที่ Nintendo จะ
They say she's a monster,
ทุ่มงบประมาณ หรือสัพ พละกำลังต่างๆ
that she can peer inside you,
เข้าไปสู่ตัว ฮาร์ดแวร์
into the very depths of your soul,
เพื่อที่จะทำให้ตัวเกมเหล่านั้น
that she can become those you hate,
มีภาพกราฟิก ที่ใกล้เคียงกับตัวเครื่อง PlayStation 5 หรือ
those you fear,
Xbox Series ได้
those you love.
ก็เข้ามาเสนอมุมมองกันได้นะครับ เพราะมันไม่มีผิดไม่มีถูก เพราะนี่คือสังคมแห่งการแสดงความคิดในวงการวิดีโอเกมกับช่อง aconztv แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
You know that I killed her. So, who is she?